ร้องเพลงเพราะลูกคอไฟอะไรของเขาสมบัติสำนวนเยอะเวลาพูดเขานี่ชอบใช้สมบัติสำนวน ผมไปในยุคนั้นเนี่ยก็จะมีที่ผมจำได้ก็จะมีเนี่ยมีตายมทูตพี่หนุ่มซันตาน่า
อ่าอ่า
คนนี้ที่ว่าเห็นกันอยู่นะ
อ่า
พวกต้นมาทองไอ้บูท่าข้ามไอ้อันตากสินอะไรพวกเนี้ย วุฒิสำเลต้นบางแคเต้นบางแคเนี่ยเจอกันหมดหนึ่งในนั้นก็มีตะนี่แหละ
อืม อืม
ไอ้ตะนี่เป็นคนแบบว่าเดาใจมันไม่ถูกอ่ะ คือมันเป็นคนพูดจานิ่มๆพูดดีๆแต่บทมันจะมีเรื่องมีราวบทมันจะเอาเรื่องมันก็มีเรื่องเลยอย่างเงี้ย
ก็เป็นอีกคนหนึ่งเลย
ใช่ มีอยู่ช่วงนึงเนี่ยผมมีอยู่ช่วงนะ ผมลงต่ำกันนี่แหละเกมความผิดกันเคยเล่าไว้แล้วที่ว่าผมไปสไตล์กองงานแล้วก็ไปมีแผลกรุงศรีกับพม่าอะไรเงี้ย
อืมอืมอ่า อ่าอ่า
ผมว่าชีวิตผมจะใช้ชีวิตอยู่กลางสนามกัน ฝึกเช้าฝึกอะไรกันอย่างเงี้ย ทีเนี้ยเสาร์อาทิตย์เนี่ย ไอ้ต้าเขาก็ไปสร้างเรื่องอีกโอ้โหงานนั้นผมเห็นมันนะ ไปสร้างเรื่องในที่นี้คือว่า ไปขอเขาเล่นกีตาร์ชอบเล่นกีตาร์
เออ
จะไปขอเขาเล่นกีตาร์ไฟฟ้า